สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงพามาดูแปลงอ้อยของพี่ศักดาเจ้าของคลังท่ามะกาอำเภอ ท่ามะกานะครับจังหวัดกาญจนบุรี อ้อยแปลงนี้นะครับใช้แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกกับฮอร์โมนน้ำนาโนเอนไซม์แล้วก็สารนำพาและแพร่กระจายไทม์สปีดนะครับ นี่นะครับอ้อยแตกกอ กอหนึ่งมีหลายสิบต้นเลยนะครับและลำใหญ่ใบเขียวใบตั้ง แปลงนี้นะครับผ่านพายุผ่านฝนมานะครับโดยที่ไม่ล้มไม่อะไรเลยไม่มีล้มเลยสักลำเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแปลงที่ใช้เคมีนะครับว่าเขาแตกต่างกับของแปลงที่ใช้แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกของเราอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันเลยว่า อ้อยและใช้แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกความอุดมสมบูรณ์ ความสูงนะครับ แล้วก็ความเขียวนะครับของแร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกนี่เขียวทนเขียวนานนะครับ ตัวนี้ใช้แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกผสมกับปุ๋ยเคมียี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็มี แปลงที่อยู่ข้างๆนะครับใช้เคมีเดี๋ยวแตกต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปดูไปรับฟังจากทีมงานลุงอ้วนเกษตรสุขใจกันได้เลยนะครับ
โอ้โหพี่น้องครับพี่น้องครับพี่น้องเกษตรกรครับ โอ้โหมาดูอ้อยคุณศักดาที่ท่ามะกานะครับอ้อยใช้แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกโอ้โหที่ร้องโอ้โหทำไมครับมันถ่ายไม่หมดครับสูงมาก สูงมากยาวสูงนะครับเมื่อกี้เอาตลับเมตรไปวัดแล้วเกือบเกือบแปดศอกเกือบเกือบสี่เมตรแปดศอก เป็นอ้อยแปลงนี้ปลูกใหม่นะฮะปลูกใหม่คุณศักดาแจ้งว่าปลูกใหม่โอ้โหแล้วอวบลำดีมากลำดีมากดูนะครับ ทั้งลำใหญ่สมบูรณ์นะฮะดูลำนี่ดูลำ ดูลำดูลำโอ้โหดูนี่ดูนี่ ใหญ่สมบูรณ์ ดูนะครับนี่เราดูลำ เห็นไหม แล้วสูงยาวแล้วแตกกอดีมากดูนะฮะกอ แต่พี่น้องครับ นี่คุณศักดา ใช้ใบหยก ได้ธาตุภูเขาไฟใบหยกไปสองลูกบวกกับปุ๋ยเค็มนะครับลูกเดียว ต้นทุนก็ต่ำนะฮะ แต่แปลงนี้ครับพี่น้องครับใช้ปุ๋ยเคมีครับสามลูก ดูนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูเลย ดูความใหญ่ความสมบูรณ์นะครับ ผิดกันไกล ผิดกันลิบเลยแล้วก็ล้ม นะครับต้นไม่แข็ง ล้มระเนระนาดเลยครับเพราะว่าฝนตกดีปีนี้ ดูสิครับล้มแล้วก็ลำไม่โตลำเล็ก ใบก็ไม่สมบูรณ์นะครับนี่อ้อยเคมีนะฮะเปรียบเทียบกันต้นทุนก็ต่ำแต่ผลผลิต รับรองครับแพ้กระจาย แพ้สุดยอดต้องคุยอย่างนี้เลยว่าแพ้กระจายโอเคนะครับเดี๋ยวลุงอ้วนจะติดตามว่า ฟันตัดแล้ว ตัดอ้อยแล้ว ผลผลิตของคุณศักดาได้เท่าไหร่นะครับดูสิครับโอ้โหดูดิ อุ้ยบรรยายไม่ถูกครับโอ้โหสุดยอดมาก สุดยอดสุดยอดสุดยอด แร่ธาตุภูเขาไฟหยก บวกกับกิ่งทองบวกทำสปีดนะครับ สุดยอดผลิตภัณฑ์แล้วนะครับจากลุงอ้วนเกษตรสุขใจครับ